ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ผ่านมาแล้วนะคะ คืนนี้มานี่มาเพราะความหล่ออีดอกคืออะไรจะหล่อขนาดนี้หล่อแบบอีดอกมาเพราะความหล่อไม่ได้มาเพราะความดังนะคะคือจริงๆเดินผ่านไปเถอะมึง อะไรจะน่ากินขนาดนี้คุณผู้ชมน่ากินมากบอกเลยว่าแบบสดๆของความน่าแดกน่ากิน <laughs> เป็นปกติสเปคเป็นคนชอบฝรั่งอยู่แล้วและอีนี้ยิ่งแบบฝรั่งแบบนี้นี่ให้ฟรีไม่ให้เสียสักบาท นี่คุณผู้ชมให้ฟรีเลยไม่ให้เสียฝรั่งแบบนี้เนาะมึงเนาะนี่ก็ดูเสร็จแล้วนะคะจากที่เราดูมากี่ชั่วโมงคะกูกะกะจะกลับ
ดูผู้ชายรอดูผู้ชายมาหนึ่งชั่วโมงตั้งใจว่า
กะจะกลับถึง กะจะกลับถึงบ้านห้าโมงเย็นนะคะแต่ตอนนี้นะคะ แต่ตอนนี้จะห้าโมงครึ่งแล้วนะคะยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะอีดอก ตอนนี้นะคะก็กลับจริงๆแล้วค่ะกลับจริงๆนะคะ ไม่ต้องดูผู้ชมผู้ชายเพราะไม่มีใครมา ให้เราดูอีกแล้วนะคะ โอเค จะไปไหน
กลับบ้าน
บ๊ายบาย
บายบาย บายบาย บาย
ดูทุกมุมของเจด้านะคะดูมุมความเปราะ ไปทางไหน
ไปส่งมึงตรงดินแดง
มึงไป เออโอเคแล้ว
ดินแดง ถ้าดินไอ้ได้เราไปดินแดงตรง
ซูม
ซูมก็สวยแต่มองไกลๆทำไมไม่สวย
ซูม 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 และก็ซูม